เจ๊เล่นตัวนะ
เอ้ยก่อนก่อนฟิวกันฟิว
เอ้ยเอ้ย
อยากให้มันพูดพูดเพื่อนรอฟัง
คุยเลยนะเก่งราศีสิงห์บ้าง
เอ้ยพูดมาพูด
เร็ว
นี่ก่อนเลย
เงียบให้เขาพูดให้เสร็จก่อน
มึงอย่า
เขาพูดแล้ว
พูดแล้วแล้วมันถ่าย
พูดไป
วันนี้ปีใหม่
ไม่มีอะไรอวยพรเลยขอให้เพื่อนมีเมียเร็ว
อ๋อสองเก้าเหรอ
ๆให้เมียเป็นผู้ชาย
สำหรับเพื่อนใหม่
เตรียมตัวจะเป็นเจ้าสาว
เดี๋ยวเรา
ก็ดีใจดีใจที่ได้กลับมาปานพันธ์เพราะว่าครอบครัวที่บ้านเรียนที่นี่กันเกือบทุกคน แต่ว่าจะจบป เจ็ด แล้วก็ไปต่อกันส่วนใหญ่ ดีใจที่ Paisarn จำได้ ดีใจที่รักตามเข้ามาแล้วเจอเพื่อนๆน่ารักทุกคนทั้งที่จะจำได้หรือไม่ได้ก็ตามแต่เรื่องดีๆเข้มข้น
เยี่ยมเยี่ยม
เรียกมาจากที่บ้านหรือเปล่า